ไปหาของซีซั่นล่าสุดอ่ะอันนี้แหละ Animated Magma นั่นเองนะครับ อันนี้จากเลเวล สองร้อยห้าสิบ ผมบอกเลยว่า <laughs> ดูดิ rank สองร้อยห้าสิบเอ็ด โอ้ my god โอเค โอเค ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวของรางวัลทั้งหมดใน rank นั่นเองนะครับ มันจะจบที่ สองร้อยห้าสิบ เว้ย เพื่อนๆบางคนอาจจะเข้าใจว่าพอถึง rank ร้อยแล้วหลังจากนั้นไม่มีของรางวัลแล้ว มันมีอยู่ครับ ตอนนี้เขาก็ได้ถึง rank สองร้อยห้าสิบ แล้วนั่นเองนะครับ ฉะนั้นก็ผมขอขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ให้ผมยืมรหัสมารีวิวนะครับไอ้ก็อดรหัสนี้คือเทพ Mad City แบบเทพมากๆเว้ยผมบอกเลยเนี่ย คันเนี้ยรถคันที่แบบเร็วที่สุดในเกมอ่ะ <laughs> โอ้โห โอเคก็มาเริ่มจากผมจะอธิบายระบบเลเวลในเกมนี้แล้วกัน ก็ไอ้ด้านล่างอ่ะที่มันเขียนว่า rank นะครับ เพื่อนๆแบบจะได้ อี เอ็กซ์ พี จากการปล้นที่ต่างๆ แล้วก็พอเพื่อนๆมาขึ้นเงินเพื่อนๆก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ไปด้วย แล้วก็พอเพื่อนๆได้ อี เอ็กซ์ พี ครบตามกำหนด เพื่อนๆก็จะขึ้น rank นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆถึง rank ห้าสิบนะครับ เพื่อนๆจะได้ไอ้เจ้าตัว Mercedes-Benz เป็นรถเบนซ์คันนี้เลยนั่นเองนะครับ นี่คันนี้แหละ รถเบนซ์คันนี้นะครับ คือสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ตอนเพื่อนๆอยู่ rank ห้าสิบนะครับ นี่ดู <laughs> ดูสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็รถคันนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ใน rank ห้าสิบ เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โว้โว้โว้โหย สวยมากทุกคน แต่ถามว่าเร็วไหม อันนี้ผมก็รู้สึกว่าไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับ จากที่เพื่อนๆเห็นคันนี้ แต่ว่าสวยมากๆเลยเพื่อนๆก็มีเก็บไว้ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าซีซั่นนี้จบแล้วนะครับ ไอ้ Mad City อ่ะมันจะมีเป็นซีซั่นซีซั่นนะครับ สมมุติว่าซีซั่นนี้จบปุ๊บเพื่อนๆจะกลับมาเป็น rank หนึ่งใหม่ แล้วก็ของรางวัลจาก rank ห้าสิบ rank ร้อยอะไรมันจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ก็หมายความว่าเพื่อนๆต้องรีบให้ถึง rank ห้าสิบ ตามเวลาที่กำหนดนั่นเองนะครับ เขาจะไม่บอกนะครับว่าซีซั่นมันจะจบเมื่อไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรีบไปเอาให้เร็วที่สุดก็ดีที่สุด เพราะว่าคันนี้นะครับมันจะกลายเป็น Limited Edition นั่นเองนะครับ คือมันจะไม่มีอีกแล้วนะครับ และถ้าเราขยับไปอีกนะครับ rank ร้อยก็จะมีรถคันนี้นั่นเองนะครับ คันนี้เร็วมากๆนะครับ ผมแนะนำเลยตะกี้ผมก็ได้ไปทดสอบกับรถ Roadster แล้วนะครับ จากการฟาร์มตังหนึ่งล้านหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ใช้เวลาไปกับการฟาร์ม rank ให้ถึง rank ร้อยนะครับ คุ้มที่สุดเพราะว่ามันเร็วกว่ารถราคาหนึ่งล้านบาทอีกนะครับ คือแบบรถยนต์ราคาล้านบาทอะมันยังช้ากว่าเพื่อนๆคิดดูแล้วกัน <laughs> จะแบบคือคันนี้มันแบบเร็วจริงๆแล้วก็พุ่งมากๆครับ อย่างที่เขาว่าจริงๆ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ ถ้าเกิดว่าตามสถิติโลกจริงๆแล้วอะ ก็รถคันนี้ชื่อ Agera R นะครับ ในชีวิตจริงนะครับ จะราคาถึง หกสิบ ล้านบาทนะครับ ถ้าเกิดว่ารวมภาษีแล้ว ถ้าเพื่อนๆซื้อรถ Agera R ในประเทศไทย เพื่อนๆต้องจ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทนั่นเองนะครับ แล้วมันจบเลยไหม มันยังไม่จบครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นแบบข้ามจุดนั้นไปได้นะ มันจะมีแบบของรางวัล มันจะมี skin ลึกลับนะครับ ที่เขาไม่บอกนะครับ จากที่เพื่อนๆเห็นแต่เพื่อนๆเข้ามาดูใน reward นะครับ มันจะจบที่ rank ร้อยใช่ไหม แต่ว่ามันมี skin ลึกลับนะครับ ที่อันเนี้ยมันเป็นความลับนะครับของเกมนะ ซึ่งมาเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับว่าความลับนั้นนะครับจะเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำแบบเลยเลเวลร้อยไปแล้วเพื่อนๆจะได้นั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวลองไปดูเลยดีกว่าว่า skin พวกเนี้ยสวยงามขนาดไหน แล้วเวอร์ขนาดไหน ก็ skin พวกนี้นะครับมันสามารถขยับได้เว้ยบอกเลยเวอร์มากๆ คือแบบเป็นลายที่สามารถขยับได้เดี๋ยวผมให้ดูเลยละกันว่ามันเป็นอะไรยังไงก็ rank เออรหัสเนี้ยอยู่เลเวลสองร้อยห้าสิบแล้วหมายความว่าผมสามารถทำได้แล้วล่ะ ฉะนั้นก็มาเดี๋ยวลองมาดูเลยดีกว่าว่า skin อันแรกคืออะไรนะครับ โอเคก็จะสังเกตง่ายๆนะครับ skin มันจะเขียนว่า Animated นะครับ อันแรกเลยนะครับ อันนี้จะได้จาก rank หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เป็นเจ้า Animated Yellow Zebra นะครับ อันต่อไปจะเป็นสีเขียวนะครับของ rank หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองมาดูอันต่อไปเลยดีกว่านะครับ Animated Hacker นั่นเองนะครับ อันนี้เลย Animated Hacker เป็น skin สีเขียวครับทุกคน ได้จาก rank หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฟาร์ม <laughs> คือฟาร์มถึงร้อยแล้วต้องเกินมาตั้งห้าสิบอะคือจริงๆแล้วมันยากมากๆเลยนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่าใครมีนะ มันจะดูแบบ Exclusive มากๆ แล้วก็ดูแบบเวอร์มากๆ อ่ะ อันเนี้ยของ rank สองร้อยครับทุกคน ไอเจ้าตัว skin อะ Animated Blue Triangle นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ จาก rank สองร้อย แล้วอันสุดท้ายนะครับ จะเป็น skin ลาวานะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ <laughs> อันนี้ของซีซั่นเก่าอ่ะ เออ เราเราจะไม่พูดถึงละ เพราะว่ามันไม่สามารถเอาได้ละ อ่า อืม ต้องไปหาของซีซั่นล่าสุด อ่า อันนี้แหละ Animated Magma นั่นเองนะครับ อันนี้จากเลเวลสองร้อยห้าสิบ ผมบอกเลยว่า โอ้ฟาร์มหนักมากๆเว้ย เออ โอเค อันนี้ก็แล้วแต่ความมุ่งมั่นของเพื่อนๆแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการ skin พวกนี้มาครอบครองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปฟาร์ม rank ได้นะครับ จนถึง rank ร้อยห้าสิบ rank สองร้อยอะไรประมาณเนี้ย แต่มันจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพราะว่า เอ็กซ์ พี ในเลเวลหลังๆนะครับ มันจะขึ้นช้าพอสมควรเว้ย แต่ skin พวกนี้นะครับ เป็น Limited Edition แล้วก็มันจะทำให้เพื่อนๆดูแบบ คือมันจะดูเป็นเทพ Mad City ทันทีนะ เวลามี skin ขยับได้พวกเนี้ย มันจะทำให้แบบเพื่อนๆดูเทพขึ้นมาทันทีอ่ะ ก็ใครชอบเล่นอยู่แล้วนะครับ ก็ไปฟาร์มได้ อ่า ก็เข้ามาในรหัสนี้ทั้งทีแล้วเรามาสำรวจกันดีกว่านะครับ ว่ารหัสนี้มันเทพขนาดไหนเว้ย ไปมาดูเลยตะกี้ผมลองคำนวณดูคร่าวๆนะครับ เขามีรถทั้งหมดนะครับ ราคามูลค่าของรหัสเขานะใน Mad City นะ ประมาณ สี่สิบ ล้านในเกมได้เลยเว้ย เนี่ยคือแบบฟาร์มมาเยอะมากอะ
Oh my god.
สุดยอดโอเคก็เนี่ยจากที่เพื่อนๆเห็นอันนี้ก็เป็นรถเนโรนะครับ รถคันนี้แหละเร็วมากๆเลยนะครับ โหยมี Thunderbird มีอะไรหมดเลย แล้วถ้าเพื่อนๆเล่น Mad City มาสักพักแล้ว แล้วก็เริ่มอยากจะซื้ออะไรแพงๆละ ผมแนะนำมาคันนี้เลยนะครับโคบรานะครับ ไอเฮลิคอปเตอร์นี่แหละบอกเลยว่าดีที่สุดละ เพราะว่ามันเร็วและเครื่องบินแถมมันจอดนิ่งๆได้ แล้วก็มันสามารถเล็ง มันสามารถเล็งแบบยิงฮีโร่อะไรได้หมดเลย คือแบบเป็นแบบเฮลิคอปเตอร์ที่มีประโยชน์มากเว้ยฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะซื้อของแพงๆอ่ะเป็นอันแรกใน Mad City นะครับ ผมแนะนำเลยว่าเล่นกับไอ้เจ้าตัวเนี้ยดีที่สุดละ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวของรางวัลไฮไลท์ทั้งหมดในซีซั่นนี้นะครับ ชอบของรางวัลไหนก็ลองคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับ ของรางวัลทุกอันล้วนเป็น Limited Edition และเพื่อนๆไม่สามารถเอาได้อีกเว้ยฉะนั้นก็ผมแนะนำเลยว่าเพื่อนๆไปฟาร์ม rank อะไรตอนนี้ดีที่สุดละ แล้วก็โอ้ยโอ้ย เออเบอร์ <laughs> จบละ โอ้ Thunderbird โอเค ก็ของรางวัล rank ร้อยนะ ผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆเว้ย คือมันแบบเร็วกว่ารถราคาหนึ่งล้านบาทอีกอะ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ